และนี่คือวิธีใช้งาน Quick Coupler ในรถขุดยันม่า VIO Series ในอันดับแรกให้เราทำการหยุดรถขุดยันม่าให้อยู่กับที่ โดยหยุดรถให้อยู่ในแนวระนาบ จากนั้นค่อยๆ ลดระดับของบุ้งกีให้แนบชิดกับพื้น ให้อยู่ในแนวระนาบเช่นเดียวกันกับตัวรถ จากนั้นดึงสลักล็อกที่ตำแหน่งของข้อต่อบุ้งกีโดยหมุนสลักไปยังตำแหน่งปลดล็อก ซึ่งจะเห็นสัญลักษณ์ของรูปกุญแจปลดล็อกอยู่ จากนั้นทำการดึงสลักออก จากนั้นเรามาดูสวิตช์ที่ห้องควบคุมของคนขับ ให้เรากดสวิตช์สีแดง จากนั้นจะมีเสียงเตือนดังขึ้น พร้อมกับไฟสีแดงส่องสว่างที่บริเวณสวิตช์ ให้เราหมุนสวิตช์ควบคุมไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ไปยังตำแหน่งถอดอุปกรณ์ ซึ่งจะมีไฟสีเขียวกระพริบอยู่ และตัวบุ้งกีจะถูกถอดออก เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการถอดบุ้งกีด้วยฟังก์ชัน Quick Coupler ในรถขุดยันม่า และสำหรับการติดตั้งบุ้งกีคืนที่นั้น เพียงแค่เราทำขั้นตอนย้อนกลับเท่านั้นเอง และขั้นตอนก็มีดังนี้ ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานำตัวตะขอของเราเนี่ยไปวางชิดกับตัวสลักของบุ้งกีนะครับ จากนั้นนะครับค่อยๆ ยกตัวบุ้งกีขึ้นในลักษณะของการตักบุ้งกีเข้าหาตัวเรานะครับ ก็คือการขวักเข้ามาหาเรานั่นเอง จนลักษณะของบุ้งกีเนี่ยอยู่ในแนวระดับนะครับ ให้เรามาหมุนสวิตช์ที่ห้องคนขับนะครับ โดยหมุนไปในทางตามเข็มนาฬิกานะครับ ไปยังตำแหน่งที่อุปกรณ์ติดตั้งกลับคืนที่ ไฟสีเขียวเนี่ยจะดับลง จากนั้นเราก็กดสวิตช์สีแดงนะครับ เพื่อปิดการจ่ายไฟของ Quick Coupler ในขั้นตอนสุดท้ายนะฮะให้เราหมุนสลักล็อกตัวที่ข้อต่อ Quick Coupler นะฮะให้เราหมุนสลักล็อกเนี่ยไปที่ช่องประมาณช่องที่3นะฮะหลังจากนั้นก็กดสลักเข้าไปแล้วก็หมุนไปที่สัญลักษณ์ของตัวล็อกแม่กุญแจนะฮะพับตัววงแหวนลงก็เป็นการเสร็จการใส่บุ้งกีคืนที่นะครับด้วยฟังก์ชัน Quick Coupler ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชัน Quick Coupler ก่อนและนี่เป็นฟังก์ชันสุดพิเศษที่มีในรถขุดยันม่า และนี่ก็คือวิธีการใช้งานของ Quick Coupler จะเห็นว่ามีความง่ายสะดวกและรวดเร็ว ข้อต่อแบบสวมเร็วที่มีหนึ่งเดียวในรถขุดยันม่าที่จะทำให้เปลี่ยนชีวิตการทำงานของคุณให้ง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อในรถขุดยันม่า VIO Series ต้องที่นี่จันทบุรี SK Center สวัสดีครับ